สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแม่แรง แปดสิบ ตันนะครับผมเป็นแม่แรงระบบใช้ลมสำหรับเอาไว้ยกรถบรรทุกนะครับ ตัวนี้จะยกจากตำแหน่งคัสซีของตัวรถนะครับผมรับน้ำหนักได้ แปดสิบ ตันครับผม แม่แรงตัวนี้มีอะแดปเตอร์ให้ สอง ชิ้นนะครับสำหรับถ้ามีรถที่มันสูงนะครับแล้วแม่แรง แปดสิบ ตันไม่ถึงก็เอาอะแดปเตอร์เสียบเข้าไปได้ เดี๋ยวจะยกรถให้ดูนะครับผมยื่นแม่แรงเข้ามานิดเดียวก็ถึงตำแหน่งคัสซีของตัวรถแล้วก็ยกได้เลยนะครับ นี่นะครับกำลังยกนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือล้อลอยแล้วนะครับ ปกติคือยกให้ล้อลอยก็พอนะครับ จะยกคนละตำแหน่งกับแม่แรง แปดสิบ ตันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ข้อดีของมันก็คือลูกค้าไม่ต้องยื่นแม่แรงเข้าไปเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแม่แรง แปดสิบ ตันรุ่น สามแปดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ